สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็อยู่กับ KG Review นะครับผมวันนี้ก็มีนะครับเป็น KeyBOARD เซต combo คีย์บอร์ดเมาส์ gaming มาให้ชมกันนะครับวันนี้ก็มีมาในทางด้านของนับโบนะครับผมรุ่น NKM 623นะครับตัวนี้ก็คือเป็นเซตเมาส์มาอย่างนี้เลยนะตามกล่องเลยสเปคคร่าวๆนะครับตัวนี้ก็คือจะมีไฟนะครับแล้วก็เป็นแบบว่ามีคีย์ไทยมาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้เมาส์ DPI เนี่ยอยู่ที่ 1600 นะครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวพาไปดูตัวจริงไปดูไฟกันเลยดีกว่าครับผม นะครับตัว KeyBOARD นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบ LED Backlight Rainbow นะครับผมตัวนี้เป็นแบบว่า คีย์ไทยทะลุด้วยนะครับเห็นไหมคีย์ไทยไฟรอดด้วยนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับแล้วก็ anti ghosting เนี่ย19 คีย์นะครับรองรับการกดถึง 3 ล้านครั้งนะครับตัวนี้สายยาวประมาณ 1.5 เมตรนะครับผมตัวนี้เป็นสายยางนะครับนี่นะครับส่วนโหมดไฟนะครับการปรับก็คือจะกดตรงนี้นะครับอันนี้คือปิดเปิดไฟนะครับนี่เห็นไหม แล้วโหมดไฟก็คือจะมีแบบ breathing นะครับเหมือนหายใจนั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้แล้วตัวต่อมานะครับก็เป็นเมาส์แบบไฟวนนะครับผมตัวนี้ DPI อยู่ที่ 1,600 DPI นะครับผมก็คือนี่ นะครับเป็นเมาส์ที่แบบว่าทั่วไปเลยนะครับผมไม่มีปุ่ม backward forward นะครับนี่มีโลโก้นะบูอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้มี3 button ก็คือจะมีคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็เมาส์กลางนะครับ นะครับผมอันนี้ก็เป็น combo set คีย์บอร์ดเมาส์ gaming นะครับผมในเรื่องของ NKM 623ครับตัวนี้ถือว่าเป็นเซตเริ่มต้นที่ถือว่าดีเลยนะครับผมราคาก็ไม่สูงเกินไปนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจสั่งซื้อนะครับผมก็สามารถทักมาสอบถามสั่งซื้อได้ที่ทางเพจเราเลยนะครับผม KGIT Gaming Gear นะครับหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่ร้านเราก็ได้นะครับผมที่ซอยพหลโยธิน 72 นะครับผมตรงเข้ามาอยู่ขวามือ 300 เมตรนะครับผมถ้ามาไม่ถูกสามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝาก YouTube ของเราด้วยนะครับ KGG and The Gang Channel นะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ